สิ้นวสันต์ผันฤดูสู่เหมันต์ สุดโศกสันต์แม่หลวงปวงสยาม เสด็จสู่สรวงสวรรค์อันงดงาม ดำเนินตามพ่อหลวงปวงชาวไทย สมเด็จพระพันปีศรีสยาม ทรงงดงามจริยาน่าเลื่อมใส เคียงข้างพ่อภูมิพลสุขล้นใจ ประทับในหัวใจไทยทุกดวง ทรงเป็นแม่แผ่นดินถิ่นสยาม ทั่วเขตคามเลื่องลือชื่อแม่หลวง ทะทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งปวง แม้ลาล่วงยังผูกพันนิรันดร์กาล ขอน้อมส่งสู่สวรรค์อันผ่องใส สถิตในผืนฟ้าทิพสถาน อำนาจแห่งธรรมวิมลดลบันดาล สู่วิมานเมืองแมนแดนธรรมเทอญ บทประพันธ์โดยเพชรหลานย่าโม น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ในห้วงเวลาแห่งความอาลัย ปวงชนชาวไทยต่างน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้ทรงเป็นดั่งแสงแห่งความรัก ความเมตตา และความงดงามของแผ่นดินไทย ตลอดพระชนมชีพ พระองค์ทรงอุทิศแรงพระวรกายเพื่อประชาชน ทรงสร้างแรงบันดาลใจให้ปวงชนได้เดินตามรอยแห่งความดี และแม้เวลาจะผันผ่าน พระมหากรุณาธิคุณยังคงสถิตในใจไทยตราบนิรันดร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นพระธิดาองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี พระราชทานนามว่า สิริกิติ์ ซึ่งมีความหมายว่า ผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร ทรงพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 ณ บ้านเลขที่
1808
ถนนพระราม 6 ตำบลวังใหม่ อำเภอปทุมวัน จังหวัดพระนคร ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถรอบด้าน ทรงศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนราชินี และต่อมาทรงศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ ทรงโปรดการดนตรี โดยเฉพาะเปียโน และทรงมีน้ำพระทัยอ่อนโยน ถ่อมพระองค์ เป็นที่รักของครูและเพื่อนนักเรียน เมื่อพระบิดาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศฝรั่งเศส พระองค์จึงได้ตามเสด็จไปศึกษาต่อในต่างประเทศ และได้ซึมซับวัฒนธรรมยุโรป ซึ่งภายหลังกลายเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาศิลปาชีพไทย ในระหว่างที่ประทับ ณ กรุงปารีส พระองค์ได้ทรงพบกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ซึ่งในขณะนั้นทรงศึกษาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ความสัมพันธ์อันงดงามของทั้งสองพระองค์ได้เจริญงอกงามด้วยความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน จนกระทั่งได้เสด็จนิวัตประเทศไทยเพื่อเข้าพิธีอภิเษกสมรส เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2490 และเสด็จขึ้นครองราชย์ในเดือนต่อมานับแต่นั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระราชินี เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทุกเส้นทางของการครองแผ่นดิน โดยทศพิธราชธรรม ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระราชินี พระองค์ทรงเป็นกำลังสำคัญเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ทั้งภูเขา ป่า ทุ่งนา และหมู่บ้านห่างไกล ทรงรับรู้ถึงความทุกข์ยากของประชาชน และทรงพระราชทานแนวทางพัฒนาอย่างยั่งยืนให้แก่ชาวไทยในทุกหมู่เหล่า พระองค์ทรงตระหนักถึงคุณค่าของภูมิปัญญาไทย ทรงเล็งเห็นว่าในชนบทนั้น ชาวบ้าน โดยเฉพาะสตรี ต่างมีฝีมือทางหัตถศิลป์ที่ควรค่าแก่การส่งเสริมและสืบสาน จึงได้ทรงริเริ่มมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพขึ้น เพื่อให้ราษฎรมีรายได้ มีอาชีพ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างพอเพียง ผลงานฝีมือจากโครงการศิลปาชีพ เช่น การทอผ้าไหม การปักผ้า และงานจักสาน ล้วนสะท้อนถึงพระปรีชาญาณและพระเมตตา ที่ทรงมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน เมื่อพุทธศักราช 2503 พระองค์ทรงมีพระราชภารกิจ ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ไปทรงเจริญพระไมตรีกับประเทศต่างๆ ในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ทรงพระราชดำริว่า สตรีไทยควรมีเครื่องแต่งกายประจำชาติที่สะท้อนถึงรากเหง้าความเป็นไทยอย่างสง่างาม จึงมีพระราชเสาวนีย์ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องแต่งกายออกแบบชุดไทยที่ดัดแปลงจากแบบโบราณให้ร่วมสมัย เป็นที่มาของชุดไทยพระราชนิยมจำนวน 8 แบบ ได้แก่ ชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยดุสิต ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยจักรพรรดิ แต่ละชุดทรงงดงามด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตั้งแต่ชุดเรียบหรูใช้ในงานไม่เป็นทางการ ไปจนถึงชุดเต็มยศในพระราชพิธี พระราชดำริของพระองค์ครั้งนั้น ไม่เพียงสร้างแบบแผนการแต่งกายให้สตรีไทย หากยังเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอันประณีตของชาติ สู่สายตานานาอารยประเทศอย่างภาคภูมิใจ พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์ผืนป่าและสัตว์ป่า โดยเฉพาะโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพราะทรงเห็นว่าธรรมชาติคือชีวิต และคือรากฐานของความสุขที่แท้จริง ทุกครั้งที่เสด็จเยี่ยมราษฎร พระองค์จะทรงสอบถามถึงสภาพแวดล้อมในพื้นที่ และทรงหาทางช่วยเหลือเพื่อให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างกลมกลืน พระราชกรณียกิจเหล่านี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยรักผืนป่า รักแผ่นดิน และร่วมกันดูแลธรรมชาติตามรอยพระราชปณิธาน พระองค์ทรงมีพระหทัยเปี่ยมด้วยเมตตา ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะผู้ยากไร้ ผู้เจ็บป่วย และผู้ด้อยโอกาส พระองค์ทรงริเริ่มจัดตั้งมูลนิธิหลายแห่ง เพื่อช่วยเหลือด้านการแพทย์ การศึกษา และการดำรงชีพ ทรงส่งเสริมให้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลได้รับการรักษา และทุกครั้งที่เสด็จเยี่ยมโรงพยาบาล หรือสถานสงเคราะห์ พระองค์จะทรงมีพระเมตตา กล่าวถามไถ่ด้วยความอ่อนโยน แววพระเนตรที่เปี่ยมด้วยความรักนั้น เป็นแรงปลอบใจให้กับผู้คนมากมายนับไม่ถ้วน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระจริยวัตรอันงดงามเรียบง่าย ทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนโยนและถ่อมพระองค์ ไม่ว่าประทับณที่ใด พระองค์ทรงแสดงถึงความรักความห่วงใยต่อประชาชนเสมอ พระสุรเสียงของพระองค์ที่ตรัสกับราษฎรเต็มไปด้วยความเมตตา พระพักตร์ที่เปื้อนรอยยิ้มคือความอบอุ่นที่อยู่ในใจคนไทยทุกคน พระองค์ทรงเป็นทั้งแม่ผู้ให้ชีวิตทางจิตใจ และแสงแห่งความดีที่คอยส่องนำทางให้แผ่นดินไทยดำรงอยู่ด้วยความรักและความสามัคคี